คิดบวก คิดใหญ่ หรือคิดถูก อันไหนสำคัญกว่ากันกันแน่ หลายคนสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องมีวิธีคิดใน3แบบนี้ด้วย การคิดบวกอย่างเดียวได้ไหม หรือการคิดถูกอย่างเดียวได้หรือไม่ แล้วทำไมต้องมีคิดใหญ่มาปนด้วย โอ๊ยงงไปหมดเลยใช่ไหมคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ พี่นานาจะยกตัวอย่างนะ ถ้าวันหนึ่งเรามีโครงการหรือว่าแผนงานอย่างเช่นเราหยุดยาวประจำปี เรามีแผนจะไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด เราจะเดินทางไปยังสุราษฎร์ไปเดินทางไปเที่ยวสุราษฎร์ เราต้องคิดรอไว้เลยว่าโอ้โหการเดินทางในช่วงเทศกาลต่างๆ จะต้องมีรถติดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการว่าเราต้องเจอเหตุการณ์อะไร ถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรแต่ละอย่างขอให้เราคิดบวกไว้ เพราะเรามีเป้าหมายและเราคิดถึงการใหญ่ที่เรากำลังจะไปถึงณปลายทางตรงนั้นเรามีฝันไว้ว่าเมื่อเราไปถึงจุดนั้นแล้วเราจะมีความสุขอย่างไร เราจะแฮปปี้อย่างไรกับมันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เราต้องวางแผนให้ถูกค่ะ ถ้าเราคิดถูกเรารู้เลยว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินทางไปทางไหน ต้องออกเส้นทางไปทางโคราชไหม หรือต้องออกไปทางเส้นทางพระราม2ไหมนี่แหละค่ะ เราต้องวางแผนให้ถูกว่าทางที่จะลงไปสู่ภาคใต้น่ะ มันไปทางไหนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้คิดวางแผนตั้งแต่แรกเลย คุณ มัวแต่หลงทางนะคะ นู่นน่ะดิ่งไปยังขอนแก่น เอ๊ะ ใช้เวลานานขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่ถึงสุราษฎร์สักครั้งหนึ่งเลย นั่นแหละค่ะ เป็นความคิดที่ตั้งแต่แรกว่าคุณคิดไม่ถูก ต่อให้คุณนะคะ ไปเจอสถานการณ์คุณคิดบวกขนาดไหน คุณคิดการใหญ่ถึงความฝันอันสวยงามขนาดไหน หรือลงมือทำแบบใหญ่ประการใด แต่คุณคิดไม่ถูกตั้งแต่แรก นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของ3เรื่องนี้คือเรื่องของการคิดถูก ทุกคนต้องเริ่มจากการคิดถูกนะคะ แล้วก็คิดบวก คิดใหญ่ตามไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จได้จ้า หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์คำว่าชอบไว้ที่เมนต์ให้โค้ชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ